สวัสดีค่ะ student กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้จะเป็นการทบทวนวิชาภาษาไทยหลักภาษาเรื่องคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษค่ะ เราจะทบทวนเพื่อการสอบกลางภาคของเรานะคะ เรื่องคำนาม คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆ เรามาดูตัวอย่างคำนามกันนะคะ คำนามทั่วไป เช่น แมว สุนัข โรงเรียน และคำนามชี้เฉพาะ เช่น แมวเปอร์เซีย สุนัขบางแก้ว โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา ตัวอย่างประโยคค่ะ อ่านและสังเกตคำนามกันนะคะ ประโยคแรก ยายรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ ในประโยคนี้มีคำนามคือคำว่ายาย ข้าวเหนียวมูน และมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ประโยคต่อมา ไก่แจ้มีสุนัขแสนรักชื่อมอม ในประโยคนี้มีคำนามคำว่า ไก่แจ้ สุนัข มอม ทั้งสองประโยคที่กล่าวไปนะคะ มีคำนามอยู่ในประโยคทั้งหมดสามคำค่ะ และประโยคต่อมา บ้านของเด็กชายไก่แจ้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลูกต้นกระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค และขี้เหล็ก ในประโยคนี้มีคำนามทั้งหมดเก้าคำค่ะ มีคำว่าบ้าน ไก่แจ้ จังหวัดกาฬสินธุ์ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก เรื่องคำสรรพนาม คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง ซึ่งเป็นคนสัตว์สิ่งของ เรามาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดกันนะคะ เช่นคำว่า ฉัน เรา หนู ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า กระผม อาตมาใช้กับพระสงฆ์ค่ะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เช่น คุณ เธอ ฝ่าพระบาท ใช้กับพระมหากษัตริย์ โยม พระคุณเจ้าใช้กับพระสงฆ์ค่ะ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงค่ะ เช่นคำว่า ท่าน เขา พวกเขา พระองค์ใช้กับพระมหากษัตริย์ค่ะ และคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึง ใช้คำว่ามันค่ะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ อ่านและสังเกตคำสรรพนามค่ะ ประโยค ฉันเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง มันฉลาดแสนรู้มาก ชื่อว่าเจ้าด่าง ฉันคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ มันคือคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์ที่กล่าวถึงค่ะ ประโยคต่อมานะคะ ท่านกลัวหลานรักอย่างผมจะไม่สนุก ท่านคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง ผมคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ ประโยคต่อมา ผมคิดถึงคุณมากและคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกัน ผมคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด เราก็คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ คุณคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังค่ะ เรื่องคำกริยา คำกริยาหมายถึงคำที่บอกการกระทำและสภาพของคนสัตว์สิ่งของ ตัวอย่างคำกริยาค่ะ ขาย เล่น จูงหรือเลี้ยง ขับถ่าย อาบน้ำ กินหรือรับประทาน สืบหรือส่อง ปลูก และเต้นค่ะ ชนิดของคำกริยานะคะ หนึ่ง อกรรมกริยา สอง สกรรมกริยา อกรรมกริยาหมายถึง คำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองไม่ต้องมีกรรมมารับท้าย เช่น หัวเราะ ในประโยคแม่หัวเราะ วิ่ง ประโยคหมาวิ่ง ร้องไห้ ประโยคนิชาร้องไห้ สกรรมกริยา หมายถึงคำกริยาที่ไม่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมารับท้ายจึงจะสมบูรณ์ เช่น เตะ นกรเตะฟุตบอล ถ้านกรเตะเฉยๆ เราก็ไม่รู้ว่านกรเตะอะไรใช่ไหมคะ จึงต้องมีฟุตบอลมารับท้าย สวม ประโยค เราสวมหน้ากากอนามัย เปิด ประโยค น้องเปิดหน้าต่าง เรามาดูตัวอย่างประโยคคำกริยากันนะคะ เช่น ประโยคแรก ครูและนักเรียนช่วยกันนับคะแนนเสียง นับคือคำกริยาค่ะ นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรลงคะแนนเสียง ขีดคือคำกริยาค่ะ เจ้าจุดกระโดดลงมาจากม้านั่ง กระโดดคือคำกริยาค่ะ เรื่องคำวิเศษ คำวิเศษหมายถึงคำที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษ เพื่อให้เข้าใจความหมายของคำได้ชัดเจนขึ้น ส่วนใหญ่จะอยู่หลังคำที่ต้องการขยาย เรามาดูตัวอย่างประโยคคำวิเศษที่ขยายคำนามกันนะคะ ผักสดอยู่ในตะกร้า สดคือคำวิเศษ ขยายคำว่าผักคือคำนามค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนามค่ะ เธอนั่นแหละเป็นคนวาดรูป นั่นแหละคือคำวิเศษ ขยายเธอคือคำสรรพนามค่ะ ประโยคคำวิเศษที่ขยายคำกริยาค่ะ คุณแม่คิดเงินเร็ว เร็วคือคำวิเศษที่ขยายคำว่าคิด คือคำกริยาค่ะ ประโยคคำวิเศษที่ขยายคำกริยาค่ะ เสียงยี่หว่าร้องรั่นอยู่หน้าร้าน ลั่นคือคำวิเศษขยายกริยาคือคำว่าร้องค่ะ ประโยคคำวิเศษที่ขยายคำวิเศษค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์สวยมาก มากคือคำวิเศษ ขยายคำว่าสวยคือคำวิเศษเหมือนกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ student Teacher ได้สรุปและรวบรวม สิ่งที่เราจะออกสอบกันแล้วนะคะ ขอให้ student ตั้งใจทบทวนค่ะ Teacher จะส่งลิงก์ Google Form เช่นเคยนะคะ ขอให้ student โชคดีในการสอบกลางภาคครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ